ก็ในส่วนของเนื้อเรื่องย่อของละครเรื่อง 2599 นะครับก็คือว่าจะเป็นเรื่องราวของอนาคตอันใกล้เนี่ยในปี 2599 เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยได้ตกอยู่ในสภาวะที่เสื่อมโทรมขนาดหนัก มีเหตุการณ์เกิดจากทั้งอาชญากรรม การคอร์รัปชัน การทุจริตต่างๆ เหตุการณ์ก่อการร้ายเกิดมากขึ้น ซึ่ง พวกทีมตำรวจอะไรพวกนี้ครับก็ได้สรุปสถิติข้อมูลในปีนั้นว่า คือมันเหตุผลที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในปีนั้นเนี่ยก็เพราะว่าองค์กรบางองค์กรหนึ่งเนี่ยซึ่งเหมือนกับว่าเป็นองค์กรบริษัทที่ใหญ่มากๆและคุมอำนาจของทั้งประเทศเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับได้ทำการแผนชั่วร้ายเหมือนกับว่าเป็นต้นตออะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วคราวนี้ก็เลยมีคนที่คิดจะต่อต้านก็คือมีอยู่ 2 ทีมที่ต่อต้านคือทีม Justice Squad ซึ่งเป็นทีมของพระเอกกับนางเอกนะฮะเป็นเหมือนตำรวจลับเนี่ย ก็ได้ร่วมมือกับบริษัทบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Isometric ก็คือว่าทั้งสองทีมเนี้ยเหมือนกับว่ามาคุยกันมาปรึกษากันว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงดี ให้ประเทศของเราเนี่ยมันดีขึ้นเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้มันถึงในขั้นเสื่อมโทรมแล้ว ทั้งหมดเนี่ยก็เลยคุยกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การแก้ไขเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ในยุคนั้นคือ 2599 ไม่สามารถทำได้แล้ว เพราะว่ามันมาถึงบานปลายมากแล้ว ทั้งสองทีมเนี่ยเลยคิดหาวิธีการจน Isometric เนี่ยได้ยื่นข้อเสนอว่าการที่เราจะทำแบบนี้ได้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องย้อนเวลากลับไปในอดีตอีก100ปีเต็มๆนั่นคือปี 2499 ซึ่งเป็นปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่เกิด พวกเหมือนกับว่าเป็นปีที่ต้นมีการเกิดการก่อการร้ายหรือว่าการยิงการฆาตกรรมการมีนักเลงครองเมืองเนี่ยเยอะมากๆซึ่งมันมีอิทธิพลหลายๆอย่างเป็นต้นแบบอะไรหลายๆอย่าง นะครับก็เลยทำให้ทีมนั้นต้องย้อนเวลากลับไปในส่วนตรงนั้นส่วนเรื่องของการย้อนเวลากลับไปเนี่ยจะเป็นอย่างไงก็ต้องติดตามกันนะครับส่วน ในส่วนของ ทีมที่ย้อนกลับไปเนี่ยเป็นทีมของพระเอกเนาะเป็นที่ว่าทีม Justice Squad มีทั้งหมด4คน ก็4คนเนี้ยจะมี character ที่ค่อนข้างจะ contrast กันในทางที่ว่ามันเหมือนกับว่ามันสวนทางกันเนี่ย4คนเนี้ยเมื่อเขามารวมอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเกิดการที่ มันดูแบบคือมันดูครบในทีมเนี้ยทีมนี้เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษแล้วคือ ด้วยความสามารถที่หลากหลายของ4คนเนี้ยเมื่อมารวมกันเนี่ย มันคือ ความที่เป็นทีมที่แบบประสิทธิภาพสูงที่สุดในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับจึงถูกมอบหมายให้ส่งกลับไปเพื่อแก้ไขอดีตเรื่องราวต่างๆในยุคนั้นนะครับ
ก็ปีนี้รับบทเป็น ผู้กำกับ คอยดูภาพรวมทั้งหมดครับแล้วก็ ละครของเราอะครับก็จะมี เป็นจะแบ่งเป็น2ยุคก็คือยุคอดีตแล้วก็ยุคอนาคตครับ
คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าธีมของปีนี้ก็คือเป็นธีมที่ใหญ่ที่สุดที่เคยทำมาที่พูดได้นะครับ ก็คือมี2เรื่องในเรื่องเดียวเอ้ยมี2สถานที่ในเรื่องเดียว
ปีนี้มันเหมือนเป็นปีแรกที่แบบว่าผมลองทดลองอะไรนิดนึงอ่ะคือเราจะไม่มีการ fix บทแล้วเราจะไม่มีการเขียนบทไม่มีการร่างบทเราแค่มีเป็นธีมของความเป็นไปในแต่ละฉากครับ
ความยากลำบากก็คือว่าการที่เราให้น้องเนี่ยดึง character น้องมาเนี่ยแล้วให้น้องเนี่ยไป improvise เอาเองว่าโครงและฉากเนี้ยจะเป็นยังไงซึ่งเราบอกน้องเข้าไปและน้องเนี่ยเขาจะมาคิดออกมาในแบบที่ตัวเองเขาเป็น
ก็เราก็จะบอกธีมน้องไปแล้วก็บอก character ของน้องไปว่าในฉากเนี้ยเราเป็น keyword อะไรบ้างครับแล้วก็เหมือนกับว่าให้ improvise เอาให้มีความแบบใช้ inner ของน้องออกมาถ้าน้องมีความเข้าใจในบทครับน้องเขาก็จะเล่นออกมาได้ให้มันตรงกับ inner ที่น้องคิดแล้วก็ inner ของ character ที่ทางผู้กำกับคิดด้วยครับ
ลักษณะพิเศษหรือว่าเอกลักษณ์ของฝ่ายอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับเราแสดงออกมาด้วยความชัดเจนจากการที่ ได้รับความร่วมมือจากฝ่าย costume แล้วก็ฝ่าย prop effect บางอย่าง ซึ่งเราจะตัดขาดจากฝ่ายอดีตโดยสิ้นเชิง เพราะว่าการที่มีฝ่ายอนาคตเนี่ยย้อนเวลากลับไปในอดีตเนี่ย มันจะเกิดความสับสนกันของคนดูเขาว่าอันไหนคืออนาคตอันไหนคืออดีตกันแน่ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะช่วยได้โดยการที่มีลักษณะ character เฉพาะตัว
ในละครเราอ่ะเราจะมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นแบบพวกทฤษฎีอะไรพวกนี้ครับเราจะหามาอ้างอิงต่างๆครับแล้วก็จะในเรื่องของฉากอ่ะเราจะให้ฝ่ายฉากเหมือนกับว่าไป research มาว่ายุคของอนาคตหรือว่ายุคของอดีตก็คือยุคอนาคตจะเป็นยุคที่2599ส่วนยุคอดีตจะเป็น2499ครับ
จากเราได้เนื้อหาเรื่องราวมาแล้ว เราก็จะมาดูกันว่า ในเรื่องราวนี้ส่วนไหนที่จะสามารถทำมาเป็นฉากเดียวกัน แล้วสามารถใช้กันได้อย่างเงี้ยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะไป research ดูว่า ในฉากอดีตกับฉากอนาคตเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง โครงร่างคร่าวๆเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเราโอเคกับตรงนี้แล้วก็ฝ่ายอดีตเราโอเคกับตรงนี้ครับก็จะส่งให้ฝ่ายฉากเขาไปทำต่อ
พอเราหามาได้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะมาช่วยกันออกแบบก่อน ออกแบบคร่าวๆ ลองสเก็ตอะไรต่างๆ พอเสร็จแล้วเราสเก็ตได้เราก็จะไปคุยกับผู้กำกับอีกที ว่าเนี่ยส่วนเนี้ยได้ไหม แล้วถ้าเรื่องราวนักแสดงที่เอามาใส่ในการเล่นในฉากเนี่ย ได้ไหม ตรงไหนจุดสำคัญ ตรงไหนต้องเสริมอีกไหม พอตกลงกันเสร็จได้แล้วปุ๊บ เราก็จะมาลงรายละเอียด detail ค่ะ
ที่พิเศษกว่าปีก่อนๆมาก็คือปีนี้เนี่ยโครงสร้างของเราเนี่ยก็คือจะเพิ่มในส่วนของ ที่มีชั้น2ขึ้นมานะครับทำให้ฉากเนี่ยมันดูมีมิติแล้วก็มันดูสมจริงขึ้น
แล้วเรื่องฉากเนี่ยเราจะแบ่งเป็นหลักๆเลย2ส่วน เนื่องจากว่าเรื่องราวเนี่ยมีทั้งอนาคตแล้วก็อดีต
ปีนี้ ฝ่ายฉากของเราก็คือลงทุนลงแรงหรือว่าตั้งใจกันไปอย่างมากนะครับก็คือ รายละเอียดต่างๆเนี่ยเราใส่ไปเต็มที่นะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายก็คืออยากให้ทุกคนมาติดตามนะครับ แล้วก็ แค่ฉากอย่างเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วครับมาดูเนี่ย
สำหรับการคัดเลือก นักแสดงครับเราจะ มีการคัดเลือกทั้งหมด3รอบครับก็จะ ตอนแรกเราต้องให้น้องอ่ะทุกคนอ่ะให้น้องทุกคนในคณะครับที่เป็นปีหนึ่งครับมา แคสก่อน
นักแสดงก็เราต้องดูว่าไอ้ character ของน้อง character ของพระเอก character ของนางเอก character ของตัวโกงเนี่ยต้องเป็นยังไงอย่างพระเอกนางเอกเนี่ยต้องอยู่ในยุคที่เป็นยุคของอนาคตน้องอ่ะต้องมีหน้าตาที่ไม่ใช่เก่าครับ
มีความชำนาญในการเล่นดนตรี รวมตัวกันที่ฮิปปี้เฮฟวี่กระจาย บรรเลงลีลาจนฟลอร์แทบลุกเป็นไฟ ไม่มีใครๆไม่รู้จัก possible ไอ้บายบีบอย ไอ้บายบีบอยบอยบา
character พระเอกในปีนี้พระเอกจะแบบ มีปมอยู่ในใจ นิ่งสุขุม ลึกแล้วก็หล่ออยู่ในใจครับ
สำหรับส่วนตัวของบทบาทร้อยเอกลุกนะครับก็คือเป็นคนเงียบ สุขุมอารมณ์ร้อนแล้วก็โดยรวมแล้วไม่ค่อยมีคำว่าตลก มาปนอยู่ในชีวิตของลุกอะครับ ครับ แล้วก็บทบาทที่ได้รับนั้นก็คือ ลุกหรือร้อยเอกลุกคือบทบาทที่แสดงออกมาคือจะค่อนข้างยากเพราะว่า ลักษณะของลุกเนี่ยครับคือจะเป็นมีอายุที่แบบค่อนข้างเขาเรียกว่าวัยกลางประมาณอายุ 27-28 ครับซึ่งแล้วตัวผมเป็นแบบลักษณะพวกวัยรุ่นชั้นปีที่ 1 ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรในการที่จะแสดงออกมาให้อย่างชัดเจนว่าเรามีบุคลิกภาพที่ เหมือนผู้ใหญ่สถานภาพที่เป็นแบบ มาดแบบนั้นอย่างนี้อย่างนี้ครับแล้วก็เลยทำให้แสดงออกมาค่อนข้างที่จะยากสำหรับบทนี้ครับ
ไอ้บายบีบอยเบ ไอ้บายบีบอยเบบอยบา ไอ้บายบีบอยเบ ไอ้บายบีบอยเบบอยบา ไอ้บายบีบอยเบ
character ของนางเอกอ่ะจะเป็นคนที่แบบกล้าหาญเป็นผู้หญิงจับปืนนะครับทีนี้ก็มามองหาน้องก็ได้น้องวิมาน้องวิก็เป็นคนที่แบบ กล้าที่จะ เล่นกับพี่หรือว่ากล้าที่แบบมีความทะเล้นอยู่ในตัวเวลาซ้อมๆอยู่ตดเงี้ยครับน้องก็คือกล้าทำอย่างเงี้ยทีเนี้ยก็คือง่ายต่อการที่แบบน้องจะเข้ามาเล่นในตัวละครที่เป็นตัวของน้องเองครับ
นางเอกเนี่ยชื่อว่า ร้อยตรีโรส ซึ่งโรสเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานของพระเอกที่อยู่ทีมเดียวกันใช่ไหมคะ และเขาจะมีความห่วงใยพระเอกมากแบบ คิดอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ นิสัยของตัวละครนะคะ จะเป็นคนที่แบบ มั่นใจจริงจัง แล้วก็ดุดุแล้วก็เซ็กซี่ด้วยนิดนึงค่ะ <laughs> เดี๋ยว
แล้วไอ้ character ตัวเนี้ยมันตรงกับชีวิตของเราปะ
ตรงไหมนะคะ หนูว่าความรู้สึกบทเนี้ยได้รับบทเนี้ยมันแบบยากนะ เพราะว่าหนูเป็นคนไง เรียบร้อยพูดน้อยน่ารักไง <laughs> คนอย่างนี้ไงก็เลยยากก็จริงๆยากค่ะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างตรงบางเรื่อง อย่างเรื่อง character บางอย่างที่มันต้องปรับเงี้ยหนูก็ว่ามันก็ยากค่ะเพราะอย่างเรื่อง character ที่ต้องตวาดเงี้ยค่ะคือหนูไม่ใช่คนอย่างนั้นไงหนูเป็นคนแบบ พูดจาแบบอ่อนนุ่มแบบค้าขาตลอดเงี้ยค่ะหนูไม่ใช่คนอย่างนั้น <laughs> ล้อเล่นนะคะแบบจริงๆบทตวาดอะหนูว่าถนัดสุดแล้วแต่ว่าถ้ามันยากที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นบทที่ เราต้องแสดงออกว่าห่วงใยพระเอกรักพระเอกจริงๆเงี้ยค่ะคือจริงๆหนูไม่ได้รักมันไง คือหนูไม่ได้คิดอะไรกับมันไงคือมันยากแรกๆพอกลับไปนี่ต้องแบบนั่งเครียดเลยค่ะว่าเราต้อง มองหน้ามันยังไงให้มันแบบสายตาเอาห่วงใยอย่างเงี้ยค่ะแต่หลังๆมาก็เริ่มปรับตัวได้อย่างเงี้ยค่ะ
เมียข้าเนี่ยใช้ข้าสั่งข้า เออไงแต่ข้าไม่ถึงใคร Walking through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard the knocked out jailbird sing, let it rock. Everybody let it
ปีนี้ผมก็รับบทเป็นตัวโกงให้เหมือนกัน ก็ตัวโกงก็ต้องมาจาก character ในความ ที่แบบอะไรชั่วร้ายอะ ความชั่วร้ายของหน้าตาหรือว่าการกระทำโดยคำพูดออกมาเนี่ยครับเป็นอารมณ์ซีนอารมณ์เยอะเหมือนกันในปีนี้แต่ตัวโกงก็จะหนักเป็นเรื่องของซีนอารมณ์มากกว่าครับ ก็ไอเสือนครเนี่ย character ของเสือนครก็คือเป็นคนที่ เหี้ยม ดุดันแล้วก็แบบ ไม่มีจรรยาบรรณเป็นคนที่แบบ ใครกล้าที่หือด้วย ก็จะมีเรื่องเพราะว่าเหมือนเป็นเสือนครเนี่ยเป็นคนที่แบบคุมทุกอย่างในยุคของ2499ครับเสือนครจะเป็นคนที่มีอำนาจที่สุดเนี่ย
คือจะ ไม่ว่าใครหน้าไหนเขาก็จะไม่ฟังครับก็คือจะฆ่าอย่างเดียวถ้าเกิดมีใครมาทำให้เขาแบบไม่พอใจ สิ่งที่เขาจะทำอย่างแรกก็คือฆ่าคนคนนั้นครับ
แล้วก็ในที่เนี้ยก็จะมีทั้งซีนอารมณ์แล้วก็ซีนของ ความฮาอยู่ในตัวของเสือนครด้วยครับคือต้องเล่นทั้งซีนอารมณ์ที่เหี้ยมแล้วก็ซีนของความฮาที่มีบ้างกับไอ้ลูกน้องครับเพราะว่าเสือนครเนี่ยจะเป็นถึงแม้จะเป็นคนที่แบบเหี้ยมเท่าไหร่ก็ต้องการที่เสือนครจะเหี้ยมมาได้ก็ต้องมี พวกลูกน้องที่เต็มบ้านเต็มเมืองและ ในที่เนี้ยเสือนครจะมีลูกน้องหลักๆติดตัวอยู่2ตัวครับก็คือไอ้เขียวไก่คำ ครับ โดยไอ้เขียวไก่คำเนี่ยก็จะมี character ที่ต่างกันก็คือไอ้เขียวเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ กาก แต่คิดว่าตัวเองอ่ะเจ๋งลับหลังนี่จะแบบ ลับหลังนี่จะท้าทายลูกพี่เนี่ยแต่ต่อหน้าพี่นี่เลียแข้งเลียขาครับ
ไอ้เขียวนะครับลูกน้องของไอ้หนวดหรือไอ้เสือนครเมื่อกี้นี้นะครับผมซึ่งก็จะเป็นคนที่คอย ดูแลหรือจัดการเคลียร์ปัญหาต่างๆอะไรของลูกพี่ประมาณนี้ครับซึ่ง character เนี่ยก็อุปนิสัยจะเป็นคนที่ ขี้โวยวายขี้อวดอะไรเนี่ยฮะคิดว่าตัวเองมีความเจ๋งเก่งกาจซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีหาอะไรเลยนะครับผม
ฝากเวลาวอนรำพัน ข้ามคืนวันมาชิดใกล้ รักที่รอ แรมมาไกล แค่ไหนเธอรู้ดี หวังว่าเธอ ยังมีใจ จดและจำคำนี้ไว้
สำหรับ character ที่พระเอกคิดกับนางเอกหรือบทบาทนะครับก็คือจะคิดแค่ว่าเพื่อนครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยคือยัง จมอยู่กับความรักที่แบบที่ถูกสูญเสียไปแล้วก็คือ ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับความรักอะไรที่ใหม่ๆเพราะว่ากลัวการที่ จะสูญเสียอีกครั้งอะครับ
ก็คือโรสเนี่ย ในฉากเนี่ยก็จะมีแบบ เราจะมีสายตาที่แบบว่าห่วงใยเขาตลอด ตลอดเวลาเล่นทั้งเรื่องเลยค่ะ อย่างสอง charac เราจะมีสอง character ใช่ไหมคะคือพูดกับคนอื่นเนี่ยเราจะพูดแบบห้วนๆไม่มีหางเสียงพูดไม่เพราะพูดดุๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเวลาเราพูดกับพระเอกอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบว่า กลายเป็นแบบว่าน้ำเสียงคนละโทนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบ หางเสียงค้าขาอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนอ่อนๆนุ่มๆ แล้วก็ เราอ่ะจะห่วงใยพระเอกแต่ว่าคืออ่อยมันมาตั้งนานแล้วแต่มันไม่สนใจเราใช่ไหมคะ คือเขาก็แบบว่า ยังลืมคนรักเก่าของเขาไม่ได้ ซึ่งแบบว่าเราก็แบบสามารถทำทุกอย่างเพื่อเขาได้แล้ว ยอมตายเพื่อเขาได้แล้ว แต่เขาก็ยังไม่มาสนใจเราอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าค่อนข้างโง่ค่ะ คือนางเอกก็ทั้งสวยเซ็กซี่เก่งแบบ หาที่ไหนได้ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมคะล้อเล่น
จริงๆพระเอกก็ไม่ได้โง่ที่การที่คนคนหนึ่งมารู้สึกว่าชอบเราเนี่ยเราก็ไม่ได้โง่ที่ว่าเราไม่ได้รู้ว่าเขาไม่ชอบเนี่ยแต่จริงๆคือเรายังฝังใจอยู่กับรักนั้นที่มันยังไม่สามารถ ยอมรับเรื่องการสูญเสียได้ก็เลยคิดว่ายังไม่สมควรที่จะรู้จักคำว่าเปิดใจมากกว่าครับ ยังอยู่กับความรักที่มีให้อยู่ตรงนั้นมากกว่า
แต่จะจากกันไกลเพียงไรแต่ดวงใจไม่เคยห่างรักไม่เคยจะจืดจางหดห่างจากหัวใจขอเพียงเธอจงอย่าลืมถ้อยคำคำนี้ไปถึงตัวห่างไกลอย่างไรแต่เธอโปรดรู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ รู้ไว้ดวงใจฉันรัก เธอ
ในส่วนของรางวัลครับมันมีคนมาถามผมเหมือนกันว่าเอ้ยสถาปัตย์ไม่แจกบัตรฟรีหน่อยเหรออะไรเงี้ยแน่นอนครับเรามีบัตรครับ นี่เลย ก็จะเป็นบัตรธรรมดาครับ ทั้งหมด 8 ใบ ส่วน แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นของกระเป๋าครับ ก็จะมีแจกกระเป๋าเหมือนกัน ก็จะมีการสกรีนโลโก้ออกมา แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ ส่วนกติกาแล้วก็กิจกรรมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจของพี่เสือทีวี แล้วก็แฟนเพจละครของคณะสถาปัตย์นะครับ ก็ลิงก์เพจอยู่นี่เลยครับ อยู่ที่ฝากระโปรงรถเลยครับ
หน้าตาเด็กเรียนแต่เล่นอย่างโปร มีความชำนาญในการเล่นดนตรี รวมตัวกันที่ฮิปปี้เฮฟวี่กระจาย บรรเลงลีลาจนฟลอร์แทบลุกเป็นไฟ ไม่มีใครใครไม่รู้จัก possible ไอ้บายบีไอ้บอยเบ ไอ้บายบีไอ้บอยเบบอยบา ไอ้บายบีไอ้บอยเบ ไอ้บายบีไอ้บอยเบบอยบา ท้าฟ้า
ส่วนการจัดจำหน่ายบัตรนะครับก็คือ โรงอาหารเทิดกสิกรทุกเวลาช่วงเย็นครับร้านธนิดาเครื่องเขียนหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
แล้วก็บัตรนะคะมีราคา 79 บาทเป็นที่นั่งธรรมดาค่ะ แล้วก็จะเป็น VIP 129 บาทนะคะ VIP จะมีของที่ระลึกให้ค่ะ แล้วก็จะมีเบรกเป็นของว่างเป็นขนมเป็นน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนวันเวลาและการแสดงนะครับคือวันที่ 25 และ 26 เมษายน หรือวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่ ห้องประชุมปิงวาลีณอาคาร 70 ปีครับ
ห้องนะคะแอร์เย็นสบายนะคะ เก้าอี้สามารถปรับได้ 3 ระดับนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ
ครับแล้วก็รอบเวลาการแสดงก็คือรอบแรกเป็นช่วงเวลา 5 โมงเย็นครับรอบที่ 2 เป็นช่วงเวลารอบ 2 ทุ่มครับ
โอ้โห กองรัวลีลาชื่อว่าไอ้เบ เน็กหน่วยจอเท่ต่อย possible
ก็ขอฝากละครเรื่อง 2599 ด้วยนะครับ เป็น โครงการที่ 17 แล้ว ก็มันมีอะไรใหม่ๆ ที่แบบว่ามันไม่เหมือนทุกๆปีครับ
ปีนี้ที่ทุกคนต้องมาดูให้ได้นะคือเป็นปีแรกครับที่เราจัดเป็นรูปแบบของแอคชั่นไซไฟครับก็คือมีการนำยุคอดีตแล้วก็อนาคตมารวมกันเป็นเรื่องเดียวคืออยากให้ทุกคนติดตามจริงๆครับ
ค่ะละครปีนี้นะคะ เราได้มีแบบเอฟเฟกต์เลือด แล้วก็มีคิวบูนี่แบบยิ่งใหญ่มากค่ะ แล้วก็เรามาดูกันนะคะว่าลุคกับโรสเนี่ยเขาจะสมหวังกันไหมโรสเนี่ยจะสามารถ เอาชนะใจของพระเอกได้หรือเปล่า
ก็มาดูกันหน่อยนะครับ ก็ เราได้แบบว่าเราลงแรงแล้วก็ลง ทั้งกายทั้งใจทั้งคณะครับร่วมกันสร้างละครเรื่องนี้ขึ้นมา ครับผมไม่ใช่แค่แบบว่า ผมรับผิดชอบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแบบผมต้องเยอะที่สุดไงแต่แบบว่าเราร่วมกันอะเราปั้นละครนี้ขึ้นมาด้วยกันทั้งคณะครับก็เหมือนว่ามันเป็นละครทั้งคณะไม่ใช่ละครของใครคนใดคนหนึ่งครับก็มาดูพวกเรากันนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็อุดหนุนกันหน่อยนะคะ พระเอกนางเอกนะคะ ปีหนึ่งเข้ามาใหม่ๆอยากได้กำลังใจสำหรับทำละครปีต่อๆไปนะคะ ก็มาดูกันด้วยนะคะ
ไอ้บีก็เป็นมือเบสชั้นเซียน
ทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งเรียนเก่งนิสัยดีขนาดนี้จะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
หน้าตาเด็กเรียนแต่เล่นอย่างโปร
ใช่ไหมคะหนูไม่ได้ตดค่ะหนูไม่ได้ตด
มีความชำนาญในการเล่นดนตรี รวมตัวกันที่ฮิปปี้เฮฟวี่กระจาย บรรเลงลีลาจนฟลอร์แทบลุกเป็นไฟ ไม่มีใครใครไม่รู้จัก possible ไอ้บายบีไอ้บอยเบ ไอ้บายบีไอ้บอย